อ๋อ
คือวุ้นเส้นมันไม่นักร้องหรือเปล่า
วุ้นเส้นทำงานเหมือนกันแต่ว่า งานนี้แหละ
ตัดเสียงออกก็ได้เบอร์
เนี่ยทำไงดีวะ
จริงดิครับพี่
มันมืดมันนั้นแหมใช้
อุปกรณ์บีบขยะเป็นอุปกรณ์ที่จะบีบขยะให้เล็กลง และทำให้ พื้นที่ในถังขยะมากขึ้น
หลักการทำงานของคานบีบขยะนะครับ เมื่อนำอุปกรณ์ บีบขยะเนี่ยติดตั้งลงถังขยะแล้วนะครับ เมื่อกดคานเนี่ยจะทำให้แท่งเหล็กนะครับ บีบอัดขยะทำให้ขยะมีปริมาตรเล็กลงนะครับ และการทำอย่างนี้เนี่ยทำให้ขยะมีปริมาณเล็กลงทำให้พื้นที่ในถังขยะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถนำขยะอื่นๆเนี่ยมาใส่เพิ่มได้ครับผม
ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับคานและโมเมนต์ของแรงในการออกแบบ จากหลักการโมเมนต์ของแรงที่ว่าเมื่อออกแรงกระทำกับวัตถุโดยที่ไม่ผ่านจุดหมุน จะทำให้วัตถุเกิดการหมุนรอบจุดหมุน ตรงสมการ m เท่ากับ F คูณ L ซึ่ง m คือโมเมนต์ของแรง F คือแรงกระทำและ L คือระยะทางจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวนอน ตามแบบแผนผังนี้ ถ้าออกแรง F1 บนคานที่ห่างจากจุดหมุนเป็นระยะทาง L1 โดยที่มีแรงต้าน F2 กระทำในตำแหน่งบนคานจากจุดหมุนเป็นระยะทาง L2 เนื่องจากระยะทาง L1 มากกว่าระยะทาง L2 จึงจะทำให้ออกแรง F1 น้อยกว่าแรงต้าน F2 เพื่อจะทำให้คานหมุนรอบจุดหมุน ในกรณีของอุปกรณ์บีบอัดขยะนี้ แรงที่ใช้บีบขยะจึงเป็นแรงคู่ปฏิกิริยาของแรง F2 เป็นไปตามสมการคือ F2 คูณ L2 เท่ากับ F1 คูณ L1 ถ้า L1 มีขนาดมากกว่า L2 จะทำให้ F1 นั้นน้อยกว่า F2 ดังนั้นการกดที่ปลายด้ามของอุปกรณ์บีบขยะนี้ จึงจะใช้แรงน้อยกว่าการกดที่แกนเหล็กตรงกลางที่ใช้สำหรับการบีบอัดขยะ
ผมครับ ทำให้พื้นที่ในถังขยะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถนำขยะอื่นๆเนี่ยมาใส่เพิ่มได้ ครับผม